สวัสดีครับเชฟปุ๊กมาอีกแล้วนะครับ มาดูกันว่าวันนี้เมนูอะไรที่เชฟปุ๊กมาทานให้ดูนะครับ เป็น เมนูง่ายๆนะครับ ที่หาทานกันได้นะครับ แต่ร้านนี้ผมขอแนะนำเป็นร้านปลาจุ่มหนุ่มภูไทยนะครับ รสชาติอาหารนี่บอกได้เลยว่าอร่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำ ไม่ว่าจะเป็นแจ่วฮ้อนหรือจะเป็น ปลาจุ่มนะครับปลาจุ่มวันนี้ผมออเดอร์ เป็นเมนูแจ่วฮ้อนนะครับ เป็นเมนูแจ่วฮ้อน ร้านนี้ชื่อ
ร้านครัวปลาจุ่มนะครับ หนุ่มภูไท
หนุ่มภูไทยอยู่ซอยเขาน้อยนะครับ ตรงข้ามกับห้างท็อปนะครับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ก็ผ่านทางรถไฟมาประมาณ 500 เมตรนะครับ แล้วก็เลี้ยว ขวานะครับเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปประมาณ 100 เมตร ก็ร้านจะอยู่ขวามือนะครับ เป็นร้านที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีนะครับ มี ทั้ง outside และ inside นะครับ ก็มีทั้งข้างนอกและข้างใน ข้างในนี่จะเป็นห้องแอร์นะครับสำหรับท่าน ผู้ชมที่ต้องการความ สบายนะครับ หรือต้องการ บรรยากาศข้างนอกนะครับสูดอากาศข้างนอกสดชื่นสดชื่นนะครับ บรรยากาศเย็นๆนะครับ แล้วก็มีเมนูที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ วันนี้เชฟปุ๊กก็ออเดอร์เป็นแจ่วฮ้อนนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อน่องลายนะครับ เนื้อน่องลายตัวนี้นะครับ เป็นเมนูที่ผมโปรดนะครับ ผมชอบทานเนื้ออยู่แล้วจริงๆนะครับ แล้วก็จะมีผักนะครับ เยอะแยะเลย มีน้ำจิ้มที่ค่อนข้างที่จะครบรสนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการทานเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะใส่ ขออนุญาตใช้มือนะครับ แต่มือล้างแล้วนะครับ ล้างแล้ว เนี่ยใส่ เห็ดใส่ โอ้ยน้ำลายแตก เดี๋ยวเชฟปุ๊กก็จะพูดภาษาอีสานไปด้วยนะครับ แล้วก็จะพูดภาษาไทยไปด้วยนะ เพื่อจะให้มีอรรถรสในการทานนะครับ เพื่ออะไรเป็นขำๆนิดนึงสำหรับ ก็ relax relax ทานอร่อยอร่อยขำๆพูดภาษาอีสานกันนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยเนาะเพราะผมก็เป็นคนอีสานคนหนึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องมาขายเยอะนะครับ ว่าเป็นคนที่ไหนเพราะบอกไปแล้วนะครับ ก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ อาจจะดู ค่อนข้างที่จะอินเตอร์หรือตาตี่นิดนึงนะครับอาจจะเป็นแบบ เหมือนโอป้านะครับ ต้องขอโทษด้วย นิดนึงนิดนึงบางที เดินผ่านไปแบบเนี้ย สาวๆก็จะเรียกโอป้าโอป้านี่ หยอกหยอก <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการกินง่ายๆวิธีการกินง่ายๆ แล้วก็จะมีไข่นะครับ ใครที่ชอบทานไข่ก็ใส่ลงไปเลย ใครที่ชอบต่างหากนะครับ เราก็จะเป็นลวกแบบชาบูชาบู จุ๊บปุ๊กจุ๊บปุ๊กนะครับ โอเค วันนี้เชฟขอทาน น้ำเปล่านะครับ เพราะช่วงนี้ก็อยากรักษาสุขภาพ อยากจะลดน้ำหนักนิดนึงนะครับเผื่อ แต่จะดูดีได้มากขึ้น โอเค จักหน่อยจักหน่อยนะครับ วันนี้มีกล้องตัวเดียวนะครับ ปกติจะมี2กล้องนะครับ แต่ก็เดี๋ยว พอดี น้องๆยืมไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ สามารถที่ใช้ได้นะครับ ก็เมนูนี้ก็จะมี รสชาติที่ค่อนข้างที่กลมกล่อมนะครับ อร่อย ด้วย ส่วนผสมของน้ำซุปแจ่วฮ้อนเนี่ยจะมี ตะไคร้ มี พวกเฮิร์บไม่ว่าจะเป็น ตะไคร้ข่าใบมะกรูดนะครับ แล้วก็จะมี ซอส แจ่วฮ้อนที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นใส่ลงไปในนี้ด้วยนะครับ ที่ร้านเขาก็ทำซอสขายนะครับ แล้วก็ อร่อยอร่อย ผมบอกได้เลยว่าอร่อย จริงๆผมก็อยากจะขอสูตรเข้ามาอยู่ นะครับ แต่ก็เกรงใจ เดี๋ยวถ้าเจ้าของร้านดูคลิปนี้อยู่ เขาอาจจะเปลี่ยนใจให้สูตรผมก็ได้นะครับ ร้านประจุ่มนี้ครับร้านประจุ่มจะมีสาขาที่เปิดใหม่นะครับ อยู่ที่ศรีราชานะครับ จะเปิดวันที่1นี้นะครับ วันที่1วันที่1ธันวา เป็นร้านค่อนข้างใหญ่นะครับ2ชั้นนะครับ อยู่ศรีราชาหลังมอเกษตรนะครับท่านผู้ชมที่อยู่แถวศรีราชานะครับ ก็ แวะเวียนไปลองได้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าอร่อยอร่อยจริงๆ ผมไม่ได้โม้นะครับ ไม่ได้โม้นะครับ จริงๆ เพราะเชฟก็ทานเรื่อยๆนะครับ เพราะเชฟเป็นคน รักสุขภาพ นิดๆนะครับ ไม่ได้สุขภาพจ๋านะครับ ก็จริงๆก็อยากจะ เพราะว่าอยากจะรักษาสุขภาพให้มัน 100% นะครับ แต่บางทีเนาะ ด้วยที่ว่าเชฟก็เป็นเชฟแล้วก็ชอบทานอาหาร ก็เลยอยากจะ บางทีเราก็กินอาหารเบาๆบ้าง บางทีเราก็กินอาหารหนักๆบ้างนะครับ เป็นเรื่องธรรมดา แต่ก็อย่าลืมว่า เราก็ต้องทานในขีดที่ สามารถควบคุมได้นะครับ อันนี้ผมบอกท่านผู้ชมนะ แต่ผมทำเองไม่ได้หรอกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับน่อง ลายนะครับ วิธีการทานก็จุ่มลงไปนะครับ ให้มันแบบประมาณ สะดุ้งหน่อยสะดุ้งดึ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 งนะครับ ก็ไม่ให้มันดิบเกินไปนะครับ แล้วเราก็ลองก่อนน้ำจิ้มนะครับ นี่ครับ อย่าลืมเป่านะครับ เดี๋ยวลดไฟนิดนึง อร่อยครับอร่อย อันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะ ใส่ ลิงก์เข้าไปนะครับเผื่อท่านผู้ชมอยากจะทานบ้างนะครับ ก็ร้านเขาส่งรับ มีไลน์แมนนะครับที่ส่งอยู่เหมือนกัน ปกติ แล้วก็ อุปกรณ์เนี่ยทางร้านก็ให้ยืมมานะครับ พร้อมครับถ้าคุณไม่มีก็ยืมได้ครับ วันนี้เชฟก็ยืมมานะครับ ผมกินวุ้นเส้นดู ใครที่ชอบทานนะครับอาหารเพื่อสุขภาพบอกเลยนะครับร้านนี้ ต้องลอง ทานวุ้นเส้นเนี่ยระวังนะครับร้อนนะครับติดปากเนี่ยร้านปากพงเลยนะครับ ผักนี่ก็จะสุกพอดีเห็นไหมครับ ก็ทานไปเรื่อยๆครับทานไปเรื่อยไม่รีบ ช่วงนี้ก็จบจากงานพลุนะครับพัทยาไปนะครับเพิ่งจบไปเมื่อวานก็เป็นอะไรที่ ผมเห็นพัทยากลับมารถติดอีกครั้งหนึ่งก็2 วันนะครับแต่ว่า บ้านเรา จะกลับสู่สถานการณ์ปกตินะครับ พูดไม่ค่อยคล่อง จริงๆอ่ะ ถ้าเป็นภาษาลาวเลยจะสุดยอดเลย แต่ต้องพูดไทยหน่อย เพราะว่า ถ้าพูดลาวแล้ว มันจะเจ็บกกลิ้นนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าเอ้ยอะไรเจ็บกกลิ้น กกภาษาอีสานก็คือโคน โคนลิ้นนะครับกก ท่านใดที่ชอบรสชาติเผ็ดนะครับ ขึ้นดังจ้ากเลย เผ็ดอ่ะ ว่ามันเผ็ดก็กินเนาะโอ้ แต่ก็อร่อยครับเผ็ดเนี่ย ทานแบบนี้นะครับแคลอรี่ต่ำนะครับแคลอรี่ต่ำก็ น่าจะไม่เกินพันนะ ผมว่านะ หรือเราจะลวกจุ่มแบบนี้ก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวเชฟจะต้มไข่ ทำเหมือน ไข่ ออนเซ็น ร้อน ร้อนจริงๆครับ ปากโคงได้นะปากโคงได้ อีกหนึ่งวุ้นเส้นเนี่ยเป็นอะไรที่แคลอรี่ต่ำมากนะครับทานแทนข้าวตอนเย็นเนี่ยหรือทำแกงจืดตอนเย็นเนี่ยทานผมบอกได้เลย คุณสามารถลดน้ำหนักได้ 100% นะครับ เพราะว่าวุ้นเส้นเนี่ยสามารถเอามาทำอะไรได้หลายอย่างจริงๆ ผัดใส่ไข่ใส่น้ำมันน้อยๆนะครับแล้วก็ใส่ผักที่คุณชอบนะครับ กิน สักจานตอนเย็นแล้วก็ต่อด้วยน้ำซุปอร่อยๆนะครับ คุณก็จะ มีโภชนาการนะครับ ทางอาหารแล้วก็จะไม่หิวนะครับ จะไม่หิว แต่ถ้าคุณทานปั๊บ คุณนอนเลยนั่นครับคุณบอกได้เลยว่าคุณสามารถลดได้แน่นอน แต่ถ้าคุณทานแล้ว คุณ ยังทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นทำความสะอาดหรืออะไรนู่นนี่นั่นที่ ร่างกายยังใช้ พลังงานอยู่คุณก็จะรู้สึกหิวอีกเพราะว่าตัวนี้มันจะค่อนข้างไลท์เหมือนเบาอะครับ ทานแล้วถ้าคุณไม่ พักผ่อนเลยมันก็จะทำให้เรา ร่างกายเราใช้ พลังงานมากขึ้นแล้วคุณจะหิวอีกทีหนึ่งนะครับเหมือนผมเนี่ย ถ้าผมทานพวกเนี้ย แล้วถ้าผมไม่ นอนเลยหรือไม่พักผ่อนเลยผมก็จะหิวอีกรอบแล้วผมก็ต้องลงมากินอีก มันก็เป็นอย่างนี้ครับ มันถึงไม่ผอมไง ครับไข่ของเราได้แล้ว อย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับร้านปลาจุ่มหนุ่มภูไทยนะครับ เจ้าของร้านนี่นิสัยดีมากครับ พูดจาเพราะ นะครับ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายพูดจาเพราะนะครับดูแล เป็นอย่างดีเลยนะครับเวลาที่ผมไปทานเนี่ยไม่ใช่เฉพาะผมนะแขกคนอื่นก็เหมือนกัน เขาดูแล มี service mind มากครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานเขามีการ อบรมนะครับในการดูแลพนักงาน ดูแลแขก ผมเห็นแล้วผม ก็ พอใจครับพอใจก็เลยต้อง มีเวลาก็เลยไปกินที่ร้านบ้างนะครับ บางทีก็สั่งมากินที่บ้านบ้างนะครับ เพราะว่า ที่ไหนดูแลเราดีเราก็อยากจะ กลับไปใช้บริการอีกครั้งนะครับ แต่ อาหารต้องอร่อยด้วยนะครับอาหารต้องอร่อยด้วย แต่ที่นี่อร่อยมากอร่อยอร่อยจริงๆ เยอะแยะเลยครับเมนูเขามีประมาณเกือบ100เมนูครับ แล้วอาหารเขาเวลาที่ไปทานที่ร้าน ออกมาเร็วมาก นะครับ ไม่ได้รอนานถึงร้านเขาจะเต็มทุกวัน แต่ว่าเขามีการจัดการที่ดีนะครับ ในการจัดการที่ดีแล้วก็ ทำงานเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ผมคิดว่า เจ้าของร้านเนี่ยน่าจะมีประสบการณ์ในการบริการมาก่อนนะครับเจ้าของร้าน ยังหนุ่มยังสาวกันอยู่เลยนะครับ ไม่น่าจะถึง40น่าจะ30ต้นๆนะครับแต่เดี๋ยวนี้ คนอายุน้อยๆก็ เก่งนะครับเก่งเก่งเก่งจริงๆยอมรับเลย โอ้ย มีแห้ง น้ำจิ้มเขาอร่อยครับครบรสเลย ชอบชอบอร่อยอร่อย แล้วสาขาใหม่นะครับสาขาใหม่ที่ศรีราชานะครับ ที่นู่นรับจัดเลี้ยงด้วยนะครับ ถ้าคุณต้องการอยากจะจัดเลี้ยง นะครับ เลี้ยงคนที่คุณรักหรือเลี้ยงพนักงาน คุณเข้าไปที่ร้านแล้วพูดคุยกับเจ้าของร้านนะครับผมคิดว่า ราคาเนี่ยมัน คุยกันได้ครับคุยกันได้เพราะว่าจริงๆอ่ะ อาหารคุณภาพอาหาร แล้วก็บรรยากาศหรือไม่ว่าจะเป็น ฝีมือที่เขา มีอยู่ทุกวันนี้ผมว่าเขาโอเค อร่อยครับอร่อย ผมอยากให้ทุกคนได้กลิ่นของ สมุนไพรบ้านเรานะครับ สมุนไพรบ้านเรานี่ก็ จริงๆอ่ะรักษาโรคด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้เนี่ย หรือจะเป็นพวก อะไรที่เป็นพวกพริกไทยนะครับ ก็ช่วยป้องกัน การเป็นหวัดได้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ก่อนหน้านี้ช่วงโควิดเนาะ ประเทศอื่นเนี่ยเขาติดกันระนาวเลยแต่ประเทศเราเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยที่จะมีการแพร่ระบาดนะครับ เพราะว่าหนึ่งบ้านเราค่อนข้างที่จะร้อนสอง สมุนไพรไทยเนี่ยเรากินกันอยู่แล้วตั้งแต่ อ้อนแต่ออกเนาะตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์มานะครับ มันมีความเผ็ดร้อนอยู่แล้วนะครับ จัดจ้านบางที พวกนี้ก็ช่วยรักษา นะครับช่วยรักษา ไม่ว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าเป็น อะไรที่ ต้อง มี concern ต่อร่างกายเรานะครับ มีผลต่อร่างกายเราประมาณนั้นนะครับ นี่ครับไข่ ลวกเมื่อกี้เนี่ย เป็นไงครับน่าทานกันไหม อย่าลืมนะครับอย่าลืมร้านปลาจุ่มหนุ่มผู้ไทยนะครับสาขาที่จะเปิดใหม่นะครับที่ศรีราชานะครับหลังมอเกษตรนะครับ เชิญแวะเวียนนะครับไปทานได้นะครับ ก็ เป็นร้านอาหารที่อร่อยดูแลดีนะครับบริการดีนะครับแล้วก็อาหารไม่ด้อยเลยนะครับเอาง่ายๆไม่ด้อยเลย นะครับ แต่ร้านที่เขาน้อยเนี่ยเขาเต็มทุกวันเลยนะครับบางทีถ้าอยากจะมาทานตรงนี้ก็ โทรจองก่อนนะครับโทรจองก่อนเดี๋ยวผมจะ ให้หน้าเพจ Facebook ของร้านปลาจุ่มหนุ่มภูไทยไปนะครับ อร่อยอร่อย อยากให้ทุกคนมาทานนั่งทาน คุยกับผมที่บ้านเนี่ยใกล้ๆกันนะ น่าจะ สามารถที่จะ พูดคุย enjoy กันได้นะครับ แล้วก็เชฟก็จะมีคลิป วิดีโอนะครับมา ทานมาเที่ยวหรือพาไปไหนนะครับ เชฟก็จะถ่ายแล้วก็ฝากมาให้ดูทางคลิปวิดีโอนะครับทาง YouTube นะครับ ก็ช่วยกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับแล้วก็ เราก็จะอยู่ด้วยกันมีคลิปใหม่ๆมันก็จะแจ้งเตือนนะครับ ก็อยากฝาก YouTube ของเชฟด้วยนะครับ เป็น YouTube ช่องเล็กๆนะครับ แต่ก็อยากจะให้ มีคุณค่านะครับมีคุณค่ามี แรงบันดาลใจสำหรับคนที่ทำคุกอยู่หรือทำ อาหารอยู่อะไรแบบนี้นะครับ อยากให้ ดูของเชฟปุ๊กแล้วก็มีแรงบันดาลใจนะครับ ที่จะรังสรรค์อะไรใหม่ๆออกมาให้ท่าน ผู้ชมดูนะครับ หรือคนดูอยากจะทำด้วยนะครับ ก็ดีนะครับก็ดีนะก็ มันเป็นอะไรที่เราสามารถกลับไปดูได้นะครับ อาจจะมีประโยชน์ ไม่มากไม่น้อยนะครับเชฟก็หวังว่าอย่างนั้น นะครับ <laughs> ดราม่าแล้ว <laughs> ก็ทานกันก่อนครับทานกันไปเรื่อยๆทานกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะให้เชฟทานอะไรก็บอกนะครับบอกเดี๋ยวเชฟจะกลับมา ทำให้ทานหรือมา ชิมมากินให้ดู อร่อยครับอร่อย ดูครับ สำหรับคนที่ชอบสุขภาพหรือชอบทานอาหารอร่อยอร่อยอย่าพลาดนะครับ ร้านปลาหนุ่ม โอ้โทษทีร้านปลาจุ่มหนุ่มภูไทย นะครับ อาหารเยอะอาหารเยอะครับแล้วอาหารนี่ค่อนข้างที่คุณภาพทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคก็ ทานกันมาพอสมควรนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ enjoy กับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเชฟก็จะมีอะไรใหม่ๆนะครับ มาทำให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ก็ อยากจะให้ enjoy นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับกับ ช่อง YouTube ของเชฟด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็เชฟก็ขอลาไปแค่นี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับเมนูเด็ด ช่วงเย็นๆนะครับ อย่าลืมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ลืมนะครับฝากด้วยนะครับร้านครัวปลาจุ่มหนุ่มภูไทยสาขาใหม่นะครับที่ศรีราชา หลังมอเกษตรของเรานี่เองนะครับ คนที่อยู่ศรีราชาไม่ควรพลาดครับผม และที่นี่รับจัดงานเลี้ยงด้วยนะครับ เป็นอะไรที่แปลกใหม่ และเป็นอะไรที่ต้องลองครับ จบคลิปแล้วครับ อย่าลืมนะครับ YouTube Channel Chef